เราได้เราได้สวดสวดมนต์ ภาวนา ระลึกถึงในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ แต่ละบท ที่เราได้ สวดมนต์นั้น ถ้าเราสวดด้วยความมีสติ <coughs> เรามีสติที่ดีแล้วเนี่ย พยายามไม่ให้จิตของเราคิดไป หรือปรุงแต่งไป ในเรื่องอดีต อนาคต เราอยู่ในปัจจุบัน ในบางครั้งสวดแล้วจิตจะเกิดความรู้สึก เย็นซาบซ่านจิตใจ เกิดปิติขึ้นมา เราสวดมนต์ในบทของพระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะได้ข้อคิด ว่าธรรมะนั้นให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เราสวดมนต์นั่งสมาธิช่วงเช้าก็เกิดปิติ ฟังธรรม ถึงคุณของพระพุทธเจ้า อันหาประมาณไม่ได้ว่าอัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆ คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่มีประมาณ รัตนะใดในโลก ในสงสวรรค์ จะเสมอด้วยพุทธรัตนะนั้นไม่มี เสมอด้วยพระธรรม ไม่มี นาบุญทั้งหลายจะเสมอด้วยพระ อริยบุคคลนั้นไม่มี เราก็ซาบซึ้งใจ ถ้าเราไม่ พบกับพระธรรมนะเราไม่รู้หนทาง ที่จะเดิน ที่จะพบกับความสุขในชีวิต เพราะว่าชีวิตก็คือความสดชื่น ความสดชื่นนี้ เกิดขึ้นทางจิตใจ เห็นไหมว่าความสดชื่นจะมีอยู่ได้ก็ต้องพื้นฐานของความมีศีล เรียกว่าศีลห้าประการ เราคง มองแล้วเห็นโทษ แล้วบางคนนั้นก็ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถึงจะมีทรัพย์สินมากมายมหาศาล แต่ว่าไม่ได้ละซึ่งบาป มีความอยู่อย่างสุขสบาย ต้องการอะไรก็ได้ในชีวิตแต่ว่า กิเลสมันก็ไม่ยอม กิเลสไม่ชอบชอบที่อะไรมันตื่นเต้นขึ้นมาอีก ก็ ชอบไป เข้าป่าล่าสัตว์เป็น สังคมของผู้ที่ ไม่รู้จะทำอะไร หาความที่มัน ตื่นเต้น ก็ไปทำลายซึ่ง สัตว์ ก็เป็นปาณาติบาต มีทานแล้วแต่ไม่มีศีลอย่างนี้ ถึงคราวที่กรรมให้ผลขึ้นมาก็ไปติดคุกติดตารางก็ได้ สังคมสมัยนี้มันเป็นสังคมยุคที่มันสื่อสารทั่วถึง ย้อนกลับไปเป็นสังคมสักห้าสิบปีที่แล้วคงจะ ไม่มีใครทราบเท่าไหร่ เดี๋ยวมีเงินมีทองมากแล้วคนก็ ขับรถเร็วเกินกำหนด หรือบางทีก็มีบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยตายกันเยอะแท้ๆอืม ชีวิตที่โลดโผนเกินไป นี่ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นความสุขและสดชื่นเนี่ยมันก็ต้องประกอบไปด้วย ทาน เรามีทรัพย์สินอย่างเดียวเราไม่มีการให้ หัวใจไม่สดชื่น เมื่อเราให้แล้วเรา สดชื่นใจอิ่มใจ และฉลาด ในการสร้างความดี นะไม่ต้องมากหรอก เราเห็นพระเนี่ยเจ็บป่วยเราก็อาจจะ ร่วมถวายด้วยสักหนึ่งร้อยบาท มีกิจการอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ถวายด้วยนะทุกวันนี้ก็มีคนโอนเงินมาให้ห้าสิบบาท สิบบาท ก็สาธุต่อมาก็ได้ข่าวแล้วก็สาธุก็เข้าไปทุกครั้ง เขาทำตามกำลังศรัทธา เปิดโอกาสให้เขาทำ บุญด้วยศรัทธาเป็นบุญบริจาคทุกวันวันละสิบบาทยี่สิบบาท มันก็อิ่มอกอิ่มใจ นะมันก็ได้ใส่บาตรทุกวัน นี่ความสดชื่นก็เกิดขึ้นถ้ามีเงินแล้วเก็บไว้มากๆคนเดียว ไม่สบาย แล้วก็ไม่รู้จักเผื่อแผ่ให้คนอื่นก็ไม่มีบริวาร เห็นไหมว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์นั้น มีความสดชื่นในใจฟังธรรมะปฏิบัติ สร้างผลงานให้ประชาชนประชาชนก็รักท่าน ถึงข่าวท่านจะจากไปสู่สวรรคาลัยคนก็ไปส่งท่านเต็มไปหมด นี่เพราะความรัก ความเมตตาเป็นบรมโพธิสัตว์เจ้าทีเดียว นี่สำคัญ ในหลวงรัชกาลที่สิบท่านก็ดำเนินตาม นะเสด็จพ่อของท่านท่านก็ทำโครงการต่างๆที่ ในหลวงรัชกาลเก้าทำไว้ก็ทำสานต่อไปอีก ในโครงการทั้งหลาย อันนี้ท่านทำเป็นตัวอย่างเป็นพุทธมามกะ เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ เมื่อเรามีความสดชื่นด้วยทานแล้วก็ต้องมีศีล เอาข้อแรกเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยิ่งเป็นสัตว์ใหญ่ จะเป็นช้างเป็นวัวเป็นควายเป็น เก้งกวางสัตว์สงวนเราก็ยังไปทำอันตรายพิษภัยทั้งหลายก็ไม่มี แต่ว่าชีวิตของคนที่ผ่านมาในชาตินี้ชาติที่แล้วมันก็เยอะนี่ นะมันก็ต้องผ่านมามากเพราะฉะนั้น มันก็คงทำกรรมมาบ้างเป็นปูเป็นปลา ทำบ้าง อาตมาก็เคยเหมือนกันนะทำเหมือนกันนะโยม โยม พี่เขยก็ชอบทานอะไรที่มันสดๆนะปลาทั้งปลาที่มันเพิ่งจะตายไปมันอร่อย โยมแม่ ก็เป็นหน้าที่เป็น หา หาปลามา แต่โยมแม่ก็เป็นคนใจบุญสักหน่อย แกก็บอกว่าให้อาตมานั่นแหละลงมือ เพราะว่าเป็นพระเดี๋ยวบวชก็จะได้ใช้กันได้เข้ามากัน คนโบราณก็คงถืออย่างนั้น อาตมาก็คนใจไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ทุบไปทีนึงแล้วเห็นปลามาดิ้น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 ก็โอ้ยมันดิ้น ต้องไล่ไปทุบมันใจมันไม่สบาย นะ เราก็เป็นเด็กอยู่สักอายุสัก สิบหก สิบห้าสิบหก อืมก็ไม่ไหว เห็นปลามาเด่นทุรนทุรายก็เลยแล้วเอาอย่างไง มัน มันทุกข์ในใจนะเลยเอาละ โยนไม้ทิ้งไปเลยแล้วก็ ประกาศไปลั่นเลยว่าเราไม่ทำอีกใครจะทำก็ทำใครจะกินก็ทำ ไม่รู้ <laughs> ตอนนั้นดีเขาไม่ไล่ออกจากบ้านไม่มีที่อยู่เนี่ย แต่ก็ได้ผลเหมือนกันนับแต่วันนั้นมาก็ไม่กินปลา ไม่ไปซื้อปลาเป็น โยมแม่ก็ไปจ่ายตลาดพอเดินผ่านไปก็ถามว่าปลาตายมีไหม เขาบอกไม่มีอ่ะโยมแม่ก็ไปซื้อผักซื้ออะไรไปเรื่อยๆกลับมาอีกทีปลาตายแล้ว ตายแล้วเราไม่รู้ตายแล้วก็ซื้อได้ เพราะมันตายแล้ว เราไม่มีเจตนา เขารู้แล้วคนนี้มาซื้อถ้าปลาเป็นแมวปลาตาย นี่ก็คือ เราก็รู้จัก เราไม่ได้ไปฆ่าเองเราไม่ได้ไปใช้เขาฆ่าเขาฆ่าแล้วก็ไม่ดีใจ นะ แล้วก็ปลอดภัย แต่เราไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ก็มีโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับเรานี่แหละมาจาก การเบียดเบียน ชีวิตของสัตว์เขา ชีวิตของคนที่สั้นก็เพราะว่าไปฆ่าตัดสัตว์ตัดชีวิตเขา งั้นทุกวันนี้มันไม่ได้ แม้คนขับรถชนคนอะไรอย่างนี้ ตั้งจะชดเชยเขาทั้งสี่สิบห้าล้านแล้วก็ยังเอาติดคุกอีกอ่ะ เออ สมัยก่อนก็ไม่มี ทำแบบนี้ก็ชดใช้กันแล้ว ก็หลุดพ้นรอดพ้นได้ หลุดพ้นจากการถูกกักขัง เพราะฉะนั้นพวกเราเมื่อมีทานแล้วก็มีศีล เมื่อเรามีทานมีศีลนี่ หัวใจสดชื่น นี่คือเราปฏิบัติ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเอง นะมันก็จะตรงข้ามกัน พวกเราใส่บาตรทุกวัน เพราะฉะนั้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราไม่มี ทุกวันนี้โยมต้องระวังด้วยนะ เศรษฐกิจ มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าคนที่มีเราจะอยู่สบายนะ มันถึงกันน่ะ คนที่ไม่มีมันมากขึ้น มันก็มาเบียดเบียน คนที่มี ใส่ทองใส่สร้อยใส่แหวนเนี่ยโยมเก็บเอาไว้เลย อันตรายมาก นะทำเป็นจนๆไปเลย แล้วต้องระมัดระวังด้วย บอกถ้านั่งมอเตอร์ไซค์ ก็อย่าไป เนี่ยสะพายกระเป๋าไว้มันกระชากกระเป๋าไปเลยมันเราจะตกตายมันไม่สนใจมันเอาแต่เงินอย่างเดียวนั่นแหละ ทุกวันนี้อันตราย คดีจี้ปล้นชิงทรัพย์ฆ่ากันจะมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่ ปีที่แล้วมาปีนี้นะมันจะมากขึ้นมากขึ้นแล้วแหละต้องระมัดระวังแท้ๆอันตราย เพราะคนไม่มีมันก็เบียดเบียนคนที่มี มันอยู่กันยากขึ้นในในโลกนี้เพราะ ความหิว นะความหิว เมื่อมันหิวขึ้นมาแล้วมันไม่รู้เรื่องแล้ว ความหิวธรรมดาเมื่อกี้ถามพระฝรั่งก็หิวธรรมดาก็ hungry หิวหนักๆก็เป็น starving starving ออกเสียงอาจจะไม่ถูกนะก็หิวอยู่หน้ามืดตาลาย คนหิวอยู่หน้ามืดตาลายเนี่ยกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ก็เคยมาแล้ว แม่เอาข้าวมาน้อยเกินไปหิวแล้วเกินฆ่าแม่ไปเลยโอ้ หรือว่าถ้าไม่ใช่แม่ตัวเองยิ่งทำได้สบายๆเพราะฉะนั้นคนไม่มีศีลก็จะเบียดเบียนจิตของมนุษย์ จิตของคนในร่างกายมนุษย์นี่อันตรายมากถ้าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเบียดเบียน เพราะนั้นพวกเราต้องระมัดระวังมีสติ นะระมัดระวังให้มาก พยายามสร้างความดีพยายามสวดมนต์ทำความดีแล้วก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย ให้ระลึกถึงคุณของพระจอมไตรโลกนาถทุกวันทุกวันสวดมนต์ภาวนา ฝึกจิต เกิดปีติเกิดขนลุกขนชันปีติระลึกถึงพระพุทธเจ้าฟังธรรมเกิดปีติ จนกายเบาจิตเบานั่งสมาธิพุทโธพุทโธกายเบาจิตเบาเนี่ย จิตช่วงนี้เราเปลี่ยนเป็นเทวะเทวดาแล้ว เพราะฉะนั้นเราวันวันหนึ่งนี่จิตเกิดขึ้นได้หลายอย่างเป็นเทวดาก็ได้ จิตของเรามีโลภมีโกรธมีหลงก็ตกลงมาก็ได้เป็นมนุษย์ มนุษย์ก็อดทนได้ นะถึงจะมีกิเลสอยู่แต่อดทนไว้ อดทนไว้ก่อนไม่พูดไม่ทำ มีแต่ความคิดมันก็ธรรมดาก็ฝึกจิตอยู่ พยายามทำอย่างนี้ฝึกไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวเราก็ มีบุญมากขึ้นจิตจะพัฒนาจนว่า เราเข้าใจในธรรมะตามระดับเจริญพร